โยบายไทย PBS ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกวุฒิสภา ที่ได้ให้ข้อแนะนำที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะที่บอกว่าเราต้องระมัดระวังและต้องมองไปข้างหน้า และท่านก็ยกเรื่องโควิด ท่านก็ยกเรื่องเศรษฐกิจที่มันจะเกิดขึ้น ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไทย คงไม่ใช่แต่เฉพาะไทย PBS เท่านั้นที่จะต้องตระหนัก ผมเชื่อว่าทุกภาคส่วนในประเทศจะต้องตระหนักว่าเรากำลังจะเกิดวิกฤต จากโควิดที่มันมีวิกฤตทางด้านสุขภาพ ปีหน้าจะเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจที่ใหญ่หลวงมาก ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ ผมดูด้วยความไม่สบายใจเลย เพราะวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ไม่ใช่เกิดแต่เพียงประเทศไทย แต่เกิดขึ้นทั่วโลก ประเทศไทยก็จะเจอผลที่หนักมาก เพราะเราพึ่งอยู่กับต่างประเทศค่อนข้างจะสูง อย่างที่ท่านรู้อยู่แล้วว่าทั้งเรื่องส่งออกและเรื่องการท่องเที่ยว เมื่อเศรษฐกิจมีปัญหา การว่างงานก็จะมีปัญหา และรัฐบาลก็จะมีปัญหาหนักหน่วงมาก จากปัญหาเศรษฐกิจ ท่านก็คงจะเดาได้ว่าปัญหาทางด้านสังคมก็จะตามมา แย่งชิงปล้น จี้ปล้นก็จะตามมา และปัญหาทางการเมืองก็จะเกิดหนักมาก ถ้าท่านกลับไปดูว่าหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำ 1930 ผมคิดว่านั่นเกิดขึ้นทั่วโลก ขณะนี้เรากำลังจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ลำพังไทย PBS อย่างเดียวเนี่ยก็คงช่วยได้นิดหน่อย ต้องพูดกันตรงๆนะครับ แต่เราก็จะต้องมีความตระหนักร่วมกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเอาใจใส่และต้องมองไปข้างหน้า ผมคิดว่าไทย PBS ที่ผ่านมาเปรียบเสมือนประภาคาร เวลาที่เกิดเหตุ คนจะหันมาหาประภาคาร ท่านทั้งหลายถ้าเดินเรือเจอพายุหรือจะเข้าฝั่ง ท่านต้องมองประภาคาร ไทย PBS ขณะนี้เหมือนประภาคารที่เมื่อเกิดวิกฤต คนก็จะหันมาหาไทย PBS ว่าอะไรทิศทางช่องทางมันจะไปทางไหน ผมคิดว่าเพราะไทย PBS เป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือได้ และการดำเนินการของไทย PBS ที่ผ่านมาในอดีต มันฟ้องว่าไทย PBS เป็นสื่อที่เชื่อถือได้ คนจึงหันมาเวลาที่เกิดวิกฤต แต่ท่านทั้งหลายก็กำลังจะแนะนำว่าทำอย่างไรที่จะให้ไทย PBS ไม่ใช่เป็นสื่อแต่เฉพาะยามวิกฤต ขณะนี้เท่าที่ผมรับฟังจากท่านทั้งหลาย ไม่ใช่ให้เป็นเพียงแค่ประภาคารที่น่าเชื่อถือได้เท่านั้น ไม่ใช่เพียงแค่ให้เป็นกระจก ที่สะท้อนความจริงเท่านั้น แต่ท่านยังอยากให้เราเป็นสปอตไลท์ด้วย จะให้นำทางด้วย ซึ่งผมก็ต้องกราบเรียนว่าการเป็นสปอตไลท์ หรือเป็นแสงตะเกียงหรือแสงเทียนก็ตาม ก็จะต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะคงไม่มีใครที่จะรู้ว่าสปอตไลท์มันต้องเดินไปทางไหนทางเดียว เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเข้าใจว่าคนที่ทำสื่อก็จะต้องมีความระมัดระวังในการใช้สปอตไลท์ทั้งหลายตรงนี้ ผมคิดว่าที่ท่านเสนอแนะมาทั้งหลาย ไม่ว่าในอนาคตเราจะเกิดปัญหาเรื่องสังคมสูงวัย ผมเคย อยู่ในสภาปฏิรูปแห่งชาติ ผมได้รับ แต่งตั้งเป็นประธาน เพื่อสร้างระบบรองรับสังคมสูงวัย และหลังจากนั้นก็ช่วยงานรัฐบาลมาโดยตลอดในเรื่องสังคมสูงวัย แต่บัดนี้เมื่อเข้ามารับหน้าที่ในไทย PBS ท่านผู้อำนวยการก็พูดเมื่อสักครู่นี้ว่า สังคมสูงวัยจะเป็นปัญหาหนักสำหรับประเทศไทย อีกเรื่องหนึ่ง ผมเรียนสั้นๆนิดเดียว ว่าสังคมสูงวัย ที่จะเกิดหนักหนาสาหัส มากๆมันเริ่มเกิดปัญหาแล้วและจะหนักขึ้นเรื่อยๆก็คือในอีกประมาณ15ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะมีผู้สูงอายุถึง 30% คือประมาณ1 ใน 3ของคนทั้งประเทศ จะเป็นผู้สูงอายุ สัดส่วนคนวัยทำงานจะเล็กลง เด็กที่เกิดใหม่น้อยลง คนพร้อมไม่ท้องแต่คนท้องไม่พร้อม ท่านทั้งหลายคงจะเป็นห่วงเหมือนกับผมแหละครับ ว่าแล้วจะทำกันยังไง แต่เดิมเนี่ย เราบอกว่าอายุเฉลี่ยของคนไทยเมื่อปี 2513 อายุเฉลี่ยคือ 59 ปีตาย แต่ปัจจุบันนี้ไป 77 ปีผู้หญิง 79 และกำลังจะไป 80 และมากขึ้นเรื่อยๆ คนในสังคมสูงวัยผมจึงกราบเรียนว่า อย่ามองคนรุ่นผม เพราะอีก 15 ปี ที่จะเกิดปัญหาหนักมาก รุ่นผมบายบายขอไปก่อนแล้ว แต่คนที่จะเจอปัญหาหนักที่สุดคือ 40-60 เพราะฉะนั้นกลุ่มบุคคลเป้าหมาย เราต้องให้ความเข้าใจกับคน 40-60 โดยเฉพาะคนที่ต่ำกว่า 40 คนวัยแรงงาน จะมีภาระหนักมากๆ เพราะในวันนั้นในถึงเวลานั้น บิดามารดาสูงอายุ และยังมีปู่ย่าตายายที่ยังอยู่อีก เพราะเดี๋ยวนี้คนอายุยืนขึ้นมาก ท่านทั้งหลายครับ ผมคิดว่ามันมีปัญหาแน่ แต่ต้องจับประเด็นให้ถูกว่าใครคือ บุคคลเป้าหมาย target audience ถ้าพูดในแง่สื่อ ที่จะทำให้เขาได้รับรู้และเตรียมตัว มีอยู่ท่านหนึ่งจำได้ว่า เน้นเรื่องการออม ผมกราบเรียนครับ นั่นเป็นหัวใจสำคัญมากๆ เรื่องการออม เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราไม่ออมและเราหยุดทำงานไว เวลาที่เหลือในชีวิตจะยาวมาก เพราะว่าเราจะมีอายุยืนมากๆ คำถามคือแล้วจะทำอย่างไรครับ คอนเซปต์ที่ถูกต้องก็คือเราจะต้อง ทำให้คนไทยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ยาวที่สุด พึ่งพาคนอื่นน้อยที่สุด แล้วก็เสียชีวิต เพราะยังไงก็ตามก็ต้องตาย เพราะฉะนั้น เรื่องการออมเรื่องหนึ่งที่จะพึ่งพาตัวเองได้ยาวที่สุด เรื่องสุขภาพทำอย่างไรที่จะให้ แข็งแรง แก่ช้าพึ่งตัวเองได้ยาวที่สุด ผมว่านั้นคือโจทย์ใหญ่ โจทย์ท้าทายที่พวกเราจะต้องช่วยกันคิด ไทย PBS คงเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่พอจะทำได้ แต่ว่าก็คงต้องช่วยกันหมดนะครับ ผม ดีใจที่ ท่านสมาชิกวุฒิสภาพูดถึง ALTV และมีหลายท่านก็บอกว่าอะไรก็ตามที่สื่ออื่นเนี่ยเขาไม่มี อยากจะให้ไทย PBS ทำ ท่านหลายครับ รายการเด็ก เป็นรายการที่อาภัพ เพราะอะไรครับผมทำรายการเด็กมา 20 กว่าปี รายการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เพราะเด็กไม่มีกำลังซื้อ โทรทัศน์ ที่เป็นโทรทัศน์ ทางพาณิชย์ ก็ทำไม่ได้เพราะเขาก็ไม่มีรายได้ ตกลงไทย PBS ใช้งบประมาณเท่าเดิม ที่ได้มา ที่เราพูดกัน 2,000 ล้าน 2,000 ล้าน แต่เรากำลังคิด จะทำอีกหนึ่งช่อง ทีวีไม่ใช่เพียงแค่ไทย PBS ช่อง 3 แต่ขณะนี้ เริ่มทดลองออกอากาศตั้งแต่1 กรกฎาคมที่ท่านกรุณาหยิบยกขึ้นมา และตอนนี้กำลังคิดว่าถ้าทำได้ถาวร ก็จะเป็นการช่วย ทางด้านการศึกษา เราชื่อว่า ALTV ก็คือ Active Learning TV โดยที่ไม่ได้ใช้เงินเพิ่มมากขึ้น ในแง่ภาษีอากรในแง่ภาษีบาปแต่ใช้เงินเท่าเดิมแต่เพิ่มอีกหนึ่งช่อง และไปอุดช่องว่างที่ ท่านทั้งหลายก็บอกว่าคนอื่นเขาทำไม่ทำไทย PBS ต้องทำแต่ไทย PBS ก็ไม่สามารถจะอุดช่องว่างทุกเรื่องได้นะครับก็ต้องเลือกว่ายามไหนจะทำเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นก็อยากจะกราบเรียนนะครับว่า ผมในฐานะที่เข้ามารับผิดชอบในเรื่องของกรรมการนโยบายแล้วก็เป็นฝ่ายกำกับ ผม รับปากว่า จะพยายามกำหนดนโยบายและกำกับนโยบาย ให้ไทย PBS เป็นโรงเรียนของสังคมอย่างที่ ท่านสวนวรัตน์พูดถึง จะต้องเป็นโรงเรียนของสังคม ที่ สำหรับคนทุกวัยและเรียนรู้ตลอดชีวิต จะต้องทำให้คุ้มค่าเงินของประชาชนให้ได้ และจะต้องให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ในการกำหนด ทิศทางของประเทศ โดยเฉพาะทิศทางของไทย PBS จะต้องให้คนด้อยโอกาสในสังคมคนตัวเล็กตัวน้อยคนที่เสียงไม่ดัง ได้มีโอกาสแสดงความเห็น ในสื่อให้คนอื่นเขาได้เห็น เพราะฉะนั้น สุดท้ายผมก็เชื่อว่า เราจะช่วยกัน ทำให้ไทย PBS นั้นสร้างสติปัญญาให้กับคนไทย ได้รู้เท่าทัน การเปลี่ยนแปลงของโลกและการเปลี่ยนแปลงของสังคม เพราะท่านทั้งหลายคงทราบดีว่า ทุกนาทีที่เรา มีชีวิตอยู่ โลกและสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาทั้งสิ้น ผู้ใดก็ตามที่จะพัฒนาตัวเองและอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุข ก็คือสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกของสังคม ใครที่หยุด ไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็จะล้าหลังลงไปทุกที เพราะฉะนั้นไทย PBS ก็รับอาสาที่จะเป็นโรงเรียนของสังคมที่จะพยายาม สร้างให้คนไทยรู้ทันการเปลี่ยนแปลงของโลกของสังคม ที่มีการปรับตัวตลอดเวลาขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ